ปลาร้าสองกิโลนะคะ
อาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งการต้มน้ำปลาร้าแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะต้ม เอาไว้แต่ใส่แกงใส่อ่อม นะคะบ่ได้เอาไว้ถ้า ใส่ตำบักหุ่งได้ถ้าใส่ตำบักหุ่งก็สิเฮ็ดอีกสูตรหนึ่ง อันนี้เอาไว้ถ้าใส่แกงใส่อ่อมซื่อๆค่ะเอาน้ำปลาแดกเฮากับตอนปลาแดกเฮาโดยบ่ได้เติมน้ำนะคะไม่ได้เพิ่มน้ำมันเป็นน้ำปลาร้ากับตัวปลาร้ามาเลยแค่แค่นี้เลยนะคะ ไม่ได้เติมน้ำเปล่าไม่ได้เติมน้ำอะไรเลย นะคะ วิธีต้มก็ต้มแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ สิมีใบเตยเนาะใบเตย กับใบหม่อนใบหม่อนบ้านเฮานี่แหมค่ะเอาต้มลงไปโลด แล้วก็ตามด้วยผักกระเฉดค่ะพี่น้องตามด้วยใบผักกระเฉด ใบผักกระถินใส่ลงไปเลยค่ะ เขาต้มเอาน้ำมันนะคะต้มแล้วเขาค่อยกรอง นะคะตอนนี้ต้มเอาน้ำปลาเอ่อเอาเนื้อเนื้อปลากับน้ำผัก เพื่อจะออกใส่ขวดใส่ตู้เย็นไปแต่กินเนาะค่ะนี่มีแต่ตอนปลาได้ค่ะปลาปลาแดกนี่หรือว่าปลาร้าของเรานี่นะคะมีตอนประมาณสองกิโล โดยไม่ใส่น้ำไม่เติมน้ำเปล่านะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาก้างเขา ออกเบิดพุละ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เอาลงไปโลดค่ะมีเท่าไรก็เอาลงไป เพราะว่าเขาต้มเอาน้ำเขาซื่อๆเนาะ ให้เขาสุกก่อนค่ะบัดนี้ให้เขา จนว่าเนื้อปลาออกจากก้างนะคะ ปลาจาก <coughs> ก้างออกหมดแล้วแล้วก็ผัก ที่เรามาต้ม น้ำเขาก็ออกเบิดแล้วค่ะได้กิน น้ำวิตามินของเขาแล้วนะคะเอาไปกรองไว้กับที่นี่ กรองเรียบร้อยแล้วก็เก็บใส่ขวดไปแต่กินโดนๆนะคะ น้ำเขาไหลจันๆอยู่ผลไข่ฟังเสียงน้ำ อันนี้ก็เทด้วยกันลงไปเลย เพราะว่าเขาบอกเอากากอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะมีแต่กากมีแต่ก้างแบบนี้นี่ มีแต่ก้างปลานะคะตรงนี้มีแต่ก้างปลานะ เพราะว่าโปรตีนก็คือเนื้อปลามันออกไปกับน้ำหมดแล้ว กับน้ำปลานั่นแหละเราไม่ได้เอาเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะนี่ เฮ็ดแบบนี้ละให้เขาไหลจนเบิดเนาะค่ะเนาะให้เขาไหลจนเบิด เฮาก็สิได้น้ำปลาร้าที่นัวหอมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเก็บใส่ขวดแบบนี้ไว้แต่กินโดนๆนะคะเอาไว้ในตู้เย็นจะดีที่สุดนะคะ